สวัสดีครับวันนี้ก็ผมช่างลงนะครับพี่วันนี้ก็มีรถมานำเสนอขายนะครับคันนี้เป็นค่ายของ Yamaha นะพี่คันนี้คือเบื้องต้นเนี่ยเป็น RXZ นะครับพี่ RXZ มีจะมีดิสหน้านะครับดิสหน้านะครับพี่แต่ว่าเจ้าของเดิมได้ลงล้อไว้นะพี่ลงล้อขอบสิบเจ็ดหน้า อ่าลูกล้อหลังก็สิบเจ็ดนะครับพี่แต่ว่าเครื่องดีมากนะครับเครื่องดีมากแล้วก็ เป็นคาบูเดิมนะครับ ห้าสิบห้า เค ติดติดรถมานะครับพี่แล้วก็เสื้อ วาย สามนะครับพี่แล้วก็เจ้าของคนที่ขายมาให้ผมเนี่ยขอเช็คเรียบร้อยแล้วนะพี่ว่าเสื้อสูบเนี่ยเป็นเสื้อเดิมโรงงานอยู่นะครับพี่เป็นไซส์ห้าสิบนะครับเป็นลูก ห้าสิบห้า เค นะครับพี่ไซส์ห้าสิบนะครับแล้วก็ สภาพรถประมาณนี้เลยนะพี่ออกจากออกเก่าๆหน่อยนะครับแต่ว่าแรงนะครับพี่เป็นรถที่แบบว่ายอดนิยมนะครับพี่ในในถังน้ำมันขาวสวยนะครับพี่ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับที่ผมได้เช็คเบื้องต้นก็คือมีไฟหน้าที่ใช้งานได้ไฟเลี้ยวใช้งานได้อยู่นะครับพี่ อ่ะสภาพก็ประมาณตามนี้เลยนะครับพี่ อ่าแล้วก็เรือนเรือนไม้นี่จะเป็นเรือนไม้ส้มนะครับพี่เป็นเรือนไม้สีส้มนะครับ แล้วก็ เป็นแฮนด์แฮนด์แฮนด์แท้นะพี่แฮนด์แท้ผมดูไว้แล้วนะครับเป็นแฮนด์แท้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับพี่ด้านนี้ก็จะมี ขาตั้งนะครับที่ชำรุดออกไปเนาะจะเป็นขาตั้งนะพี่ชำรุดนะครับ แล้วก็ คันเกียร์ก็เข้าเกียร์ได้ปกติแล้วก็ตัว ตัวจับคลัตช์นะครับตัวจับสายคลัตช์ไม่ไม่หักไม่ขาดนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับเป็นรถเดิมๆแห้งๆนะครับขายตามสภาพนะครับพี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ ให้กับพ่อพี่ๆดูนะครับ แต่พี่เบรกหน้าเออไฟหน้าใช้งานได้นะพี่ ไฟหน้าใช้งานได้ไฟเลี้ยวนะพี่ ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะครับมาดูข้างนี้กันครับ อ่าไฟเลี้ยวใช้งานได้นะพี่ เดี๋ยวผมจะลองขับ ลองขี่ให้ดูนะพี่ รถก็ประมาณนี้นะครับพี่สำหรับ RXZ นะครับ ประมาณนี้เลยครับ เครื่องดีครับพี่เครื่องดีขับขี่ได้ปกตินะครับพี่ ไฟหน้าใช้งานได้ไฟเลี้ยวใช้งานได้เดี๋ยวดูไฟหลังให้นะครับพี่ ไฟหลังไฟหลังใช้งานได้นะครับพี่เป็นไฟเลี้ยว เป็นไฟเลี้ยวแท้นะพี่แล้วก็ไฟไฟท้ายแท้นะครับคันนี้เนาะ แล้วดูเบิ้ลนะครับพี่ ประมาณนี้ครับพี่รถคันนี้ก็ เป็นรถ RXZ นะครับพี่ขายตามสภาพนะครับรถคันนี้มีเอกสารครับพี่รถคันนี้มีเอกสารครับ งั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับวันนี้รถคันนี้อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับขอบพระคุณมากครับ